นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมในองค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ น้อมนบต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทุกรูปทุกองค์ ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมาเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัท ท่านผู้ฟัง ทุกท่านทุกที่ที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้ ครับเป็นยังไงเนาะ หอนเนาะ แรงไปใช่ไหมหรือต้องเบาวอลลุ่มฮะไมค์ที่ออกเนาะ โอเคโอเค ครับครับ ญาติโยมท่าน สาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟัง ทุกท่านทุกที่ที่เปิดเครื่องรับฟัง เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลาย ได้เริ่มต้น ในการที่เรา ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย จะได้มาเจอเจอกันเป็นประจำทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ เรียกลุกปลุกตื่นตั้งแต่ตีห้าถึงตีห้าครึ่ง รายงานเรื่องรายงานตัวโยมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ นั่นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็จะได้เจอเจอกันตรงนี้โยม ศูนย์หนึ่ง มีนบุรี เก้าร้อย สี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ เอ เอ็ม โยม สดจากวัด pakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เพราะเป็นในการสดปรากฏต่อเครื่องความถี่ตรงนี้โยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เราได้สดับรับฟัง ทำกันอยู่นี้ขออนุโมทนา กุศลและเจตนา ศรัทธาของญาติโยมที่ร่วม สนับสนุน แต่ละรายการโยม ที่ มีส่วนให้ อยู่ได้อยู่ดีมี รอดมีธรรมให้ท่านทั้งหลายได้ สดับรับฟังในทุกๆเช้า และที่สำคัญอย่างยิ่งขอ เรียนแจ้งให้ญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้รับทราบว่า รายการบุญ ที่ท่านทั้งหลายสนับสนุน เกื้อกูลเพื่อที่จะให้เกิด สติปัญญา ในโครงการพาพระใหม่ไปเรียนธรรมนั้น ได้ ปิดรายการลง อย่างเยี่ยมย่องผ่องใสอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ บุญที่ ญาติโยมได้ร่วมจิตร่วมใจ ที่จะให้รายการบุญแต่ละบุญนั้น ค้ำจุนด้วยญาติโยม ที่น่าอนุโมทนาก็ตรงที่โยม ทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกัน ได้ปิดรายการให้โยม ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองไม่ให้รอเกอร์โยม โยมทั้งหลายก็ไม่ได้เผลอ ที่จะใส่ใจ ในการ บำเพ็ญบารมีคุณงามความดีตรงนี้โยม ขออนุญาตอนุโมทนาบุญก่อนโยมเนาะ ในการบุญที่เราร่วมด้วยช่วยกันได้ปิดรายการมาโดยเฉพาะตอนท้ายๆนี่โยม ตอนท้ายๆนี้ก็ของ คุณโยม ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธามีกำลังแรงกล้าโยมเนาะ ได้โอนจตุปัจจัยมาแล้วเรียบเรียบร้อยหมดโยม ที่อนุโมอนุโมทนานะ อนุโมทนาเจ้าภาพนี้ ขออนุญาตอนุโมทนาก่อนโยมเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้รื่นเริงบันเทิงในความดี ที่สั่งสมบ่มกันมานี่ อนุโมทนาคุณโยม แม่ยิ้มสุวรรณเมืองพร้อมทั้งเครื่องออกอากาศด้วย แล้วก็หนังสือ ตำรานี้ด้วยโยมนะ อนุโมทนาสาธุคุณแม่ศรีสุภามินบุรีโยม คุณแม่ประภาพรทัพเจริญ คุณแม่มารีอภิรักษ์รัตนพล พร้อมทั้งค่าน้ำมันรถด้วยโยม คุณโยมทนายนัน อนุโมทนามาสาธุบุญด้วยโยม ห่วงใยท่านพระอาจารย์สาระด้วย แล้วก็บูชาผ้าไตรกฐินมาในนี้ด้วยโยมสาธุนะ อนุโมทนากับคุณโยม มนัสวีพิมพา อนุโมทนาโยมปริศนาหัสนามทุนการศึกษาท่านพระอาจารย์สาระด้วย แล้วก็คุณโยม คุณพ่อรวมคุณแม่บุญมาจัดกรรมเนาะ ทำอยู่ประจำ สนับสนุนอยู่เสมอโยม แล้วก็คุณแม่เชมออกประทุม นี่ก็ร่วมอนุโมทนาทุกกองบุญเจียว คุณโยมเพ็ญศรีอยู่สุข คุณนรงค์ คุณโยมเพชรรัตน์ ผู้พลายงาม คุณแม่ปุณผลเกศรมาลา คุณปัญญาคุณเยาวลักษณ์ทิติมาพงศ์ร่วมด้วยช่วยญาติสนิทมิตรสหายชักชวนกันมาหมดโยม อนุโมทนาสาธุ คุณป้ามาลีเหมือนศรี อนุโมทนาส่งธนานัตมาโยมใช้ความเพียรพยายามเหลือเกิน แล้วก็คุณแม่วิภาอัศวะปราการอนุโมทนาถวายภัตตาหารเพลด้วย ร่วมกับน้ำปานะโยม คุณโยมสมศรีบาทเงินร่วมอนุโมทนามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอ อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อโยมเนาะ หลวงพ่อพระครูวินัยทรมนตรี สุขกาโมโยม ท่านเมตตาอนุเคราะห์ร่วมกองบุญเป็นทุนการศึกษาของพระตำราพระใหม่เปรินธรรม วัดใหม่ พลมณีโยมราชกระบังเนาะ ท่านอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อด้วยให้โยมแม่ด้วยโยม เจ้ากรรมนายเวรนะท่านก็ทำบุญท่านก็สดับรับฟังอยู่ทุกเช้าโยมอนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อท่านนะ สาธุ นี่ก็สิบชุดโยม อุทิศบุญให้หลวงพ่อทรัพย์ให้คุณแม่สำเนียงพึ่งทอง อนุโมทนาโยมเฉลียวกล้าจริง โยมสุนีน้อยจานคุณโยมลลิมาดาศรีจำรูน อนุโมทนาโยมพัชนีศรีจำรูน โยมสุนีโรจนเศรษฐพงศ์ อนุโมทนาโยมนะ คือโยมประวันรัตน์เลิกเกรียงไกล ได้ถวายภัตตาหารด้วยโยม คุณโยมวิมลสันติเจริญกุล คุณโยม ธัญพร จรัสกรพิพัฒน์ คุณโยมอำไพสายทันร่วมอนุโมทนามา ยี่สิบหกโยมสิริลักษณ์ เกษรและครอบครัว คุณโยม สวลักษณ์มโนวันและครอบครัวร่วมอนุโมทนาทุกบุญมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโยม สวลักษณ์นี่ ได้ข่าวดีมีข่าวบุญแจ้งให้ทราบว่าที่บ้านเปิดเป็น ที่ปฏิบัติธรรมเล็กๆโยมครอบครัว ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะ โยมเสาวรักษ์มโนวันและครอบครัวปิดรายการหนังสือให้โยมนะ อนุโมทนามา สาธุบุญโยม อนุโมทนาบุญให้การประพฤติและปฏิบัติธรรม ที่บ้าน เป็นการต่อเติมเสริม ตาปัญญาให้กับคนทั่วไปโยมก็มีสติปัญญาและตำราที่ถวายพระไม่มา ก็นำพาให้ท่านทั้งหลายได้การประพฤติและปฏิบัติความดีทำที่ไหนก็เป็นบุญโยม บาปทำที่ไหนก็เคืองคุณฉันใด จิตใจเราก็เช่นเดียวกันอนุโมทนานะ อนุโมทนาคุณแม่บุญช่วยกทมโยมสี่ชุด แล้วพร้อมมอบถวายทุนของท่านพระอาจารย์สาระมาด้วย สองพัน บาทนะอนุโมทนาคุณ โยมชดช้อย ผู้ แกมแก้วโยมอนุโมทนา แล้วก็ คุณ แม่วารีโมทจิตเนี่ยร่วมอนุโมทนา ก็จะ ได้ ท้ายๆนี้บอกว่าไม่ค่อยสะดวกโยมสองผู้เฒ่าฟังอยู่แล้วก็ รวมกันจดจะไปโอนเองไม่เคยธนาณัติไม่เป็น แต่จะไปธนาคารวันจันทร์นี้โยม ภาวนาไว้เสาร์อาทิตย์กลัวจะตกขบวนบุญโยม ที่กล่าวมาตกหล่นบ้างไม่ตกหล่นบ้างก็ โยมก็แจ้งเสริมเพิ่มเติมมาทั้งหมดทั้งมวลรายชื่อทั้งหมดหนังสือเจ็ด เจ็ดรวมเจ็ดสิบชุดปิดรายการลงแล้วนะโยมเนาะ ขอปิดรายการหนังสือธรรมพาพระใหม่ไปเรียนธรรม โยมโดยการ โทรศัพท์ผ่านโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารสะพานบุญ ให้คำค้ำจุนความดีที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาเดิมบางนางบวชโยม สาขาเดิมบางนางบวชเลขที่บัญชีหนึ่ง เก้า แปด สอง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์โยม หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ นี่คือเลขที่บัญชีธนาคาร ที่ บางท่านบางคนก็ เก่งแล้วโยมให้ลูกให้หลานโอนให้นะบางทีก็ส่งธนาณัติก็มีโยมส่งธนาณัติก็สั่งจ่ายที่ เจ้าวาดก็ได้โยมหรือ พระครูสุนทรจันทโรภาส ง่ายๆก็ได้โยมหรือเขียนว่าส่งวัดปากดงก็ได้ ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีรหัสไปรษณีย์ เจ็ดสองหนึ่งสองศูนย์โยม ขอ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะโยมจะส่งธนาณัติสั่งจ่ายปนเดิมบางก็ได้โยม วัดปากดงตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี รหัสไปรษณีย์เจ็ดสองหนึ่งสองศูนย์โยม นี่คือ บัญชี จะเป็นธนาณัติหรือจะเป็น โอนออนไลน์ หรือ ผ่านบัญชีธนาคารนี่ละโยมแล้วก็ บางคนบางที่บางเจ้าที่โอนปัจจัยแล้วก็โทรมาแจ้งอนุโมทนาสาธุโยมอาตมาภาพก็ได้แจ้ง ให้ โยมได้รับทราบรับรู้ ว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะ เจ้าหน้าที่เขาก็ดีโยมเนาะ เขาแจ้งมาพอเงินเข้าบัญชีก็โทรมาบอกเวลาอาตมาภาพก็ถามไถ่โยม ก็เข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงธรรม ปฏิบัติถูกต้องโยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ หนังสือสื่อการเรียนการศึกษา แล้วทีนี้ในช่วงขณะนี้เขาเรียกวิวัฒนาการของการศึกษา อบรมพระเป็นร้อยโยม เรียนกันเป็นร้อย ห้องหนึ่งก็สี่สิบองค์ห้าสิบองค์เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียนเหมือนสมัยเก่าแล้วโยม เรียนเป็นเรียนสมัยใหม่ ภาษา ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเครื่องฉายโปรเจคเตอร์โยม อาตมาภาพก็ ได้ยินเข้ามาอย่างนั้นคือ โปรโปรเจคเตอร์ก็แสดงว่ามันต้องดีโยมคำว่าดีในที่นี้คือเครื่องฉายหนังที่แบบ ให้เห็นภาพตัวใหญ่ๆขึ้นนะโยมนะ เขาเรียกอุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์เหมือน อุปกรณ์เรียกอาตมาภาพก็เลยบอกว่าอุปกรณ์สื่อ การสอนคือเขามี เทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะ อันนี้โยม ก็ ยังขัดสนอยู่ทางอื่นที่ไหนเขาใช้กันหมดแล้วล่ะแต่ว่า ความ บางเรื่องมันก็เกินความจำเป็น บางเรื่องมันก็พอเหมาะพอสมพอดี บางเรื่องมันก็ มีความพอได้อยู่ที่จะต้องใช้ แต่อาตมาภาพว่า ถ้าพิจารณาแล้ว คำว่าเครื่องโปรเจคเตอร์มันมีจอ มันมีเครื่องฉาย มันสามารถเล่น มันสามารถที่จะถ่ายทอดสดไม่เขียน ที่มือนี่แล้วมันไปขึ้นที่จอได้โยม เออมัน ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่า เพื่อที่จะให้พระที่อยู่ข้างหลังเสียงที่ดังตาที่ดูนั่นแลแลเห็นหมด เข้าใจตรงกันเป็นอันเดียวกัน ก็จะมีฉายสไลด์ได้ ภาพเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ ก็มีตัวหนังสือเคลื่อนไหวนะเขาเรียก ข้อความหลายอย่างโยม ก็เอาเป็นว่าสื่อการเรียนการสอนนะโยม อุปกรณ์เทคโนโลยีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นี่ เอาเป็นสมบัติของส่วนรวมโยม ก็ดีเหมือนกัน อาตมาภาพก็ บอก แจ้งโยมไว้ตรงนี้เนาะสื่อการเรียนธรรมหนังสือได้ไปแล้วโยมเข้าใจตรงกัน จอโปรเจคเตอร์นี้มันสามารถ นำแสดงเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราวได้ แล้วก็แสดง PowerPoint อะไรพวกนี้นะ อ๋อเป็น PowerPoint ภาพกราฟิกเคลื่อนไหว พุทธประวัติพอพูดถึงพุทธประวัติสอนจบปุ๊บก็มีหนังให้พุทธเจ้าให้ดูประสูติตรัสรู้และปรินิพพานได้ทราบ นั้นเวลาสอนธรรมก็ต้องขึ้น PowerPoint คำว่า สติ คือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว มันก็ต้องไปดูเอาภาพของคน พระใหม่นี่ไม่รู้คำว่าสติ ก็ต้องเอาคนที่เมาอยู่ ขึ้นแสดงอุปกรณ์ประกอบในการสอนธรรมนะ ก็อาตมาภาพมองดูความจำเป็นเห็นจะต้องใช้ แล้วก็นำ โปรเจคเตอร์ตรงนี้โยม ก็เรียนแจ้งไว้แพงเหมือนกันโยม สองหมื่นสามหมื่นเหมือนกัน นี่ก็ขอบิณฑบาตเช้าไว้ก่อนโยมเนาะ แต่ที่เริ่มต้นของ ต้นสัปดาห์ และวันนี้ก็เป็นต้นเดือน ที่สำคัญเป็นวันธรรมัสวนะด้วย หากว่าเราท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในฐานะที่เรา อยู่ดูในเรื่องของการประพฤติและปฏิบัติวันนี้ เป็นวันเริ่มต้นหลายๆกรณี เริ่มต้นของสัปดาห์ เริ่มต้นของต้นเดือน และที่สำคัญเริ่มต้นของการประพฤติและปฏิบัติใหม่ใกล้เดือนสุดท้องน้องสุดท้ายที่จะ มหาปรณาออกพรรษาอยู่ ฝากข่าวนี้ ฝากข่าวดี ถึง ผู้ที่ มีจิตใจงามน้ำใจดีไว้ สองสาม รายการนะโยมนะ รายการแรกนั้นคือ รายการเครื่อง ฉายโปรเจคเตอร์นี่ ก็เป็นอุปกรณ์สื่อไว้ใช้ในคณะสงฆ์เป็นสมบัติของส่วนรวมได้ก็ดีโยม ถ้ามีกำลังนะ ก็เป็นประโยชน์ สองก็คือเรื่องของการ มี เจ้าภาพ บูชาผ้าไตรร่วมสมทบทุนบุญกฐินเป็นผ้าป่าหางกฐินไปก็ตามนะ และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญเร่งด่วนตอนนี้ชวนท่านทำไม่ให้เกินวันที่หกที่เจ็ดนี้โยม ระดมทุนบูชาธรรมกันทางมรรคทางอากาศ สามรายการนี้ นั้นหากว่าผู้ใดใครที่จะร่วมบูชาธรรมะทางอากาศ การเทศแต่ละคราว สนับสนุนกันแต่ละวันแต่ละวันไปนี้ ที่เคยปรารภต่อท่านทั้งหลายว่าถ้าหากว่า ญาติโยมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพแต่ละเดือน เดือนหนึ่งของบิณฑบาตสักสิบห้าท่าน ท่านละ หนึ่งทุนทุนละหนึ่ง พันบาทนี่อยู่ได้โยม อยู่ได้เนาะ แต่ถ้าหากว่าไม่ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ ไปไม่ไหว อยู่ไม่ไหว ไปไม่รอดโยม อย่างนั้นเราก็ต้อง ร่วม เป็นเจ้าภาพกันตามวาระโอกาสที่มี แล้วก็ส่งสมความดีกันตามที่ได้ ที่สามารถกระทำบำเพ็ญได้นะ อันนี้ก็สำคัญ และที่สำคัญอย่างยิ่งกันที่เราได้มีโอกาสเวียนบรรจบครบรอบในวันธรรมัสวนะอย่างนี้ ที่ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องดู การเกิดดับวิธีปฏิบัติของมัน ฉะนั้นวิธีปฏิบัติของมันนี่ สำคัญอยู่ตรงที่รู้ มองให้รู้ดูให้เห็น ปฏิบัติให้เป็น ก็ไม่ยากเข็ญขัดสนจนปัญญา เนี่ยถ้าเราดูออกบอกได้ทั้งหมดทั้งปวงบุญทั้งหลายที่โยมกระทำ น้อมให้มาเป็นบุญ เป็นอริยบุญบุญอันประเสริฐเกิดขึ้นแก่เราไม่น้อยนิด ก็อย่าได้คิดดูถูกของ การบำเพ็ญทำคุณงามความดี นี่การสั่งสมบุญพอนึกออกบอกได้แล้วใจมันนึกถึงบุญอบอุ่น ก็เคยปรารภไปแล้วว่า อุบายและเครื่องมือที่จะทำให้เราได้มีจิตสงบ ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขว่า เราต้องมาเริ่มต้นแบบเดียวกันเสมอไป ไม่จำเป็นต้อง พุทโธเสมอไป ไม่จำเป็นต้อง <coughs> ขออภัย ไม่จำเป็นต้องยุบหนอพองหนอเสมอไป อุบายใดละที่ทำให้ท่าน <coughs> ถนนใด ตรงเนี้ยสมถะมันเป็น เป็น รถ วิปัสสนามันเป็นน้ำมัน มันก็เกื้อกูลกัน เวลาเรานึกถึงบุญแล้ว มันทำให้จิตสงบอบอุ่น มันก็เอาตรงนี้เป็นอุบายได้ เมื่อเอาตรงนี้เป็นอุบาย มันก็ทำให้จิตสงบ พอจิตสงบแล้วมันก็เป็นประโยชน์ใช้งานได้ เมื่อเราใช้งานได้ตรงนี้เนี่ย เราก็บอกไม่ได้ว่าเงื่อนไขของท่านทั้งหลาย หรือจะเป็นอุปนิสัยของโยมแต่ละคน จะนึกอะไรออกบอกอะไรได้ดี ถึงจะมีจิตที่เป็นกุศล เราก็ต้องไปดูของเรา ได้หมดที่ปรากฏว่าจิตเราสงบในทางที่ดี เป็นการสั่งสมบ่มบารมี งั้นเวลาเราเจริญภาวนาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรายการสด ปรากฏต่อขึ้นความถี่ศูนย์หนึ่งเมนบุรี เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรตรงนี้โยม สดจากวัด pakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี นั้นกำลังปรารภแนวทางของการประพฤติปฏิบัติธรรม กรรมฐานนั้น แท้จริงแล้วการประพฤติและปฏิบัติต้องผ่านสมถะไปตรงนี้แหละ ก็ เราไป ยึดรูปแบบแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับก็ดีแล้ว แต่ถ้าหากว่า ไม่ขีดเส้นนึกนอกกรอบ ชอบที่จะนึกแล้วมันเป็นความสงบ สบายใจ ไม่นำทุกข์มาให้ แนวทางการปฏิบัติของเรานั่นแหละ เราจะต้องพยายามทำความเข้าใจให้ถูกต้องถึงสภาวะของ การเกิดดับถึงสภาวะของลมของเราอานาปานะถึงการ รูปนามเรา เวลามันเกิดขึ้นในร่างกายของเราผู้ปฏิบัติโยมทั้งหลายผู้ปฏิบัติสดับรับฟังอยู่ แล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะไปทำวัด เจริญภาวนาอยู่วัดอยู่วาในวันนี้ นั้นสภาวะของรูป นามรูปที่มันเกิดขึ้นโยมเราสามารถมองเห็นชัดถนัดถนีพิจารณาโดยรอบๆตัวเราร่างกายนี้ ทั้งหมดที่มองเห็นได้ชัดนั่นนะ ที่มองเห็นชัดนะเขาเรียกว่ารูป สภาวะของ รูปสามารถมอง สัมผัสได้ นามเนี่ยมันมีหน้าที่รับรู้อารมณ์โยม มันรับรู้อารมณ์ในรูปนามนี่ก็สามารถเห็นเด่นเด่นชัดได้เมื่อใดก็ตามที่เรามีรูปก็ขออนุโมทนาโยม เราก็พิจารณาตามบุญตามนี้นะโยมเนาะมองดูเวลาเวลาหมดหมดเวลาอาตมาภาพต้องอำพาลาจากโยมญาติ ผู้ฟังทั้งสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วละ ชาตินี้อ้างอิงเอาบุญที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญเจ้าภาพหนังสือเนาะ ขอให้บุญทั้งหลายเป็นผลสะท้อนย้อนกลับให้ท่านมีสติปัญญา นึกเงินให้ไหลกองนึกทองให้ไหลมาเทมาโยมสติปัญญาโชติช่วงชัชวาล ร่มเย็นเป็นสุขสมความมุ่งมาปรารถนามีโชคมีลาภ จงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร